ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่
ต้องกั้นเนี่ย
มอบนะครับสิ่งของให้กับทางเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนะครับ
ไม่ให้คนเข้าส่วนนี้ก็ ทาง เทศบาลพี่ก่อก็จะช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทางป
เทศบาลตำบลกกโกนะครับ
วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 เทศบาลตำบลกกโก นำโดยนายก่อพล ฮุ้นสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานเทศบาล และฝ่ายปกครองตำบลกกโก ได้เข้าร่วมพิธีส่งมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรี แด่ผู้ประสบสาธารณภัย ประเภทอัคคีภัย โดยมีนายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมให้กำลังใจราษฎรที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้การช่วยเหลือ
พิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยใช้เงินสำรองจ่ายจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรี ซึ่งได้มอบหมายให้ผมนายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้แทนในการนำสิ่งของพระราชทานมามอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ ผมขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านที่ประสบอัคคีภัย ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็งให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือพระบารมีโปรดเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสืบไป